จังหวัดหนองคาย บั้งไฟพญานาควันที่สองเกิดขึ้นให้ได้ชมอย่างจุใจ บั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคายเกิดขึ้นให้ชมอีกวันอย่างจุใจ โดยเฉพาะที่บ้านท่าม่วง ตำบลรัตนวาปี อำเภอรัตนวาปี ครึ่งชั่วโมงเกิดขึ้นให้ได้ชมอย่างสวยงามถึง 28 ลูก นักท่องเที่ยวโห่ร้องด้วยความดีใจ บรรยากาศการชมบั้งไฟพญานาคที่จังหวัดหนองคาย ในช่วงค่ำของวันที่ 3 ตุลาคม 2563 ซึ่งเป็นวันที่ 2 ยังคงคึกคัก มีนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศเดินทางมาชมปรากฏการณ์กันเป็นจำนวนมาก แต่ก็น้อยกว่าวันที่ 2 ตุลาคม โดยเฉพาะที่บ้านท่าม่วง ตำบลรัตนวาปี อำเภอรัตนวาปี ในช่วงบ่ายก็เริ่มมีนักท่องเที่ยว เริ่มทยอยเข้าจับจองพื้นที่บริเวณเขื่อนป้องกันตลิ่งริมแม่น้ำโขง ที่สามารถนั่งชมบั้งไฟพญานาคได้อย่างสะดวกสบาย จนในช่วงค่ำก็มีนักท่องเที่ยวจับจองพื้นที่กันจนเต็ม แต่ไม่ถึงกับแน่น ซึ่งวันที่ 3 ตุลาคม ตอนแรกหลายคนเริ่มทำใจว่าจะไม่มีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้น เนื่องจากเวลาได้ล่วงเลยไปจนเกือบถึงเวลา 18:30 นาทีที่ปกติถ้ามีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้น ก็จะเกิดขึ้นให้ชมแล้ว ก็ยังไม่มีเกิดขึ้นให้ชมสักลูก จนกระทั่งเวลา 18:59 นาทีผู้ที่ตั้งตารอชมบั้งไฟพญานาค ก็ได้ส่งเสียงโห่ร้องดีใจ เมื่อบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นติดต่อกันถึง 3 ลูกอย่างสวยงาม จากนั้นเวลา 19:05 นาทีก็ได้เกิดขึ้นติดต่อกันอีกจำนวน 3 ลูก ห่างกันไม่ถึง 5 นาที คือเวลา 19:09 นาทีบั้งไฟก็ได้เกิดขึ้นติดต่อกันถึง 4 ลูก ยิ่งทำให้ผู้ที่รอชมบั้งไฟพญานาคโห่ร้องด้วยความดีใจ จากนั้นเวลา 19:14 นาทีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นอีก 3 ลูก เวลา 19:17 นาทีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นอีก 3 ลูก เวลา 19:19 นาทีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นอีก 3 ลูก เวลา 19:23 นาทีเกิดขึ้นติดต่อกันอีก 4 ลูก และในเวลา 19:28 นาทีเกิดขึ้นชุดใหญ่ มีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นติดต่อกันถึง 5 ลูก ในระยะเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง มีบั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นมากถึง 28 ลูก ถือเป็นวันที่ 2 ที่มีปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคเกิดขึ้นที่จุดเดียวเป็นจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนในรอบหลายปี ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดหนองคายรายงาน